เราเกิดมาชาตินี้เราก็จะมาทำลายอวิชชาให้แก่มนุษย์เอาธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยมาให้ปราบอวิชชากันให้ได้ ก็ว่าถ้างั้นก็เอาวิชิตอวิชชานี่แหละ พอได้หลักเนื้อหาต้องจะเป็นลักษณะวิชิตอวิชชาก็จะต้องเอา ทีนี้วิชิตจะเป็นวิชิตอย่างสุภาพมันจะไปสุภาพอย่างแกงก็แค่ห้าม ปางห้ามยากเขาก็ทำมาแล้วเราก็เชิงห้ามอาจจะห้ามอย่างให้มี ศิลปะเป็นรูปลักษณ์ที่มันมี ท่าทางให้เป็นผสม realistic ขึ้นมากหน่อยผสม idealistic ขึ้นมา และอะไรจะสู้กับยกมือห้ามเฉยๆต้องมีแรงปะทะเอาปะทะมาเราจะไปทำเป็นให้เป็นรุนแรง ออกไป แยกแขวยิงฟันเหมือนกับยังระยักยังมารยังอะไรมันก็ไม่ได้ ก็ต้องสุภาพก็บอกเอางั้นก็เอาปะทะกับลมมหาสลาตันนี่แหละ ถ้าปะทะกับลมมหาสลาตันนี่เราก็จะต้องมีฤทธิ์มีอำนาจมีพลังธรรมฤทธิ์ ที่จะต้านลมเพราะลักษณะอันอื่นเพราะงั้นจีวรรูปลักษณ์อะไรต่างๆเกี่ยวอื่นก็ให้เห็นว่ามันถูกลมพัดพลิ้วพลายอะไรไปก็ออก idealistic ผสม ก็คุยกันกับแสงศิลป์ว่าเราน่าจะ เป็นอย่างนี้ใช้ศิลปะ
ท่านดำริว่าถ้าสร้างพระมีพระ ปางที่ เหมือนกับจีวรปลิวต้านอวิชชาเป็นลมพายุ แรงอะไรเงี้ย เป็นสเก็ตไปให้พ่อท่านดูเป็นลายเส้น ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ท่าก็ยังไม่ค่อย ลงตัวแต่พอ ปรึกษากัน ทำท่าทางต้องดูจากท่าทางของคนจริงนะว่ายกขนาดไหนอารมณ์ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาทำท่าทางแล้วก็ ถ่ายรูปแล้ว sketch action แต่จีวรอย่างเงี้ยพิ้วอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันเป็นงานศิลปะด้วยไง ให้ลมตีพิ้ว สะบัด มันจะไม่เหมือน จริงแต่มันมี idealistic ผสม ที่แรกองค์แรกนี่เลยองค์แรกองค์นี้ ยัง มาถกกันประชุมกัน เรื่องอะไรเนี่ยน้ำหนักของแขนที่ออกไปเป็นหินนึงมันน้ำหนักมัน มหาศาลเนี่ยมันจะค้ำยังไงกลัว ยื่นออกเป็นอันนี้ทำค้ำขึ้นมาให้ยาวกว่านี้อีก
อ๋อนี่อ๋อที่สองจากนี่
รอจากนี้ก็คือเพิ่ม มาให้เหมือนกับว่าค้ำอีก
ก็เป็นองค์ที่ ค่อนข้างถ้ามองในเชิงการทำงานเนี่ย ค่อนข้างยาก คำว่ายากในที่นี้ก็คือในลักษณะของสรีระท่านเนี่ยยืน และยื่นแขนด้วย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ได้ทำกันบ้านหนักหนักนิดนึงนะแล้วก็ ยิ่ง ขนาดของสมเด็จปู่วิชิตอวิชชาเนี่ยซึ่งของเรามากำหนดกันที่ความสูงถึง44เมตร ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นงานหิน ที่หินจริงๆ
อย่างพวกนี้มันต้อง
มือทำไงครับ
เจาะ เป็นท่อนๆมันต้องเจาะด้านในซึ่งมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการเจาะแล้วก็ร้อยสลิงขันแบบ post tension นะ เพื่อจะให้มันรับน้ำหนักเหมือนโครงสร้างทางด่วนโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนที่สะพานแขวนอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีตัวสลิงเป็นตัวรับน้ำหนักอยู่ข้างใน สูงกว่าพระวิหารที่สันติไอ้นั่นยอด
ถึงยอดสูงกว่ายอดวิหาร
ยอดเจดีย์ยอดเจดีย์ที่32เมตรอันนี้ที่44เมตรเตี้ยกว่าเสาวิทยุหน่อยเสาวิทยุมัน60เมตร
คือตอนนี้เราเจาะสำรวจพื้นดินที่เราจะทำสมเด็จปู่เรียบร้อยแล้ว นะก็คือเจาะลงไปลึกเลยอะ 30-40 เมตรใต้ดินเนี่ยนะก็ เฉพาะเข็มอย่างเดียวที่เราจะต้องลงในการสร้างสมเด็จปู่เนี่ย สมเด็จปู่องค์นี้เนี่ยถ้าทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ย น้ำหนักท่านเนี่ยจะตกอยู่เป็นหมื่นตันอาจจะถึง 20,000 ตันด้วยซ้ำไป เฉพาะเข็มเนี่ยหน้ากว้างนี่80 เซน ยาว18เมตรเข็มต้นหนึ่งนะ ซึ่งเราจะต้องใช้เป็น100ต้นเหมือนกันเราก็กะว่าเราไม่ทำแล้วให้อยู่ประมาณสัก50ปีหรือ100ปี ก็กะว่าจะอยู่ยาวๆไปนะถ้าเป็นพันหลายๆพันปีได้ ก็จะตกต้องตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเฉพาะฐานรากอย่างเดียวนี่ก็เมื่อยแล้วนะ คิดว่าถ้าทำมันจริงๆเนี่ยคิดว่า2ปีก็ไม่น่าจะเสร็จนะเฉพาะฐานรากเนี่ยในส่วนที่จะต้องเป็นส่วนของเข็มด้วยแล้วก็เป็นส่วนของหินที่จะต้องกันทั้งหมด คือถ้าเปลี่ยนทิศทางถ้าน้ำเปลี่ยนทิศทางจนถึงขั้นที่เรียกว่าสมเด็จปู่ยืนกลางแม่น้ำมูลในอนาคตก็ต้องยืนให้ได้ ทำนองเนี้ย นะเราก็ไปลองไป เอาตลับเมตรวัดความลึกแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลลึกกี่เมตรกี่เมตรเงี้ยนะเพื่อที่จะคำนวณออกมาให้ได้ตรงนี้ไง
ตั้งใจจะเอาวัสดุตอนแรกก็จะเอา หินทรายแบบ หลวงพ่อพุทธาภิธรรมนิมิตนั่นแหละ แต่เสร็จแล้วก็โอ้ไปเจอหินแบล็ค เพร์ลนี่ขึ้นมาอีกก็เอ้าก็ดีที่ถ้าได้ก็ดี ก็ว่าไป อาตมาก็ อาตมาพวกดูไปไม่ใช่พวกดูใบ
ต้องใช้ความพยายามสูงนะครับ ทำได้แต่ว่ามันอาศัยความพยายาม
ทุกอย่างเป็นหินตันหมดเลยใช่ไหม
ครับ เพราะว่าถ้าใช้แต่ทุนอย่างเดียวมันก็ ไม่สำเร็จ มันต้องใช้ความพยายาม
ใช่
พยายามเราสามารถ
ใช้ความเหน็ดเหนื่อยเข้าสู้
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
<laughs> เพราะว่า
อันนี้สำคัญ
มันเป็นสิ่งยากอะมันเป็นงานละเอียด
คือมั่นใจนะคือที่เรามั่นใจเนี่ยอันนี้เราต้องขอบคุณพ่อท่านนะเพราะว่า เราเคยผ่านงานยากๆมาไม่น้อยเหมือนกัน อย่างเราเคยรู้สึกนะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเรารู้สึกว่าเรือเอี้ยมจุนเนี่ยเราขนไม่ได้หรอก แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาประสบการณ์สอนให้เราขนเรือเล็กๆเรือกระแชง เรือลากเรือฉุดเรืออะไรทำนองนี้พอเราสั่งสมประสบการณ์ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง เราเลยกล้าที่จะขนเรือเอี้ยมจุน กล้าที่จะกู้ ที่จะขนย้ายจากกรุงเทพมาถึงบ้านลาดเนี่ย พระพุทธาภิธรรมนิมิตที่เราสร้างมาองค์แรกเนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นบรรทัดก้าวแรกที่เราบันไดขอไปเป็นบันไดขั้นแรกที่เราได้ทดลองทำกันมาแล้วเราก็รู้มิติแล้วว่าหินขนาดเป็นร้อยๆตันเราก็ลุยกันมาแล้วแล้วเราก็สร้างกันมาแล้วแล้วเราก็ขนมาแล้วงัดมาแล้วขนย้ายกันมาแล้ว ซึ่งจริงเนี่ยมันมีรายละเอียดของจิตวิญญาณอยู่ด้วยว่า ถึงเรามีเงินมากขนาดไหนเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้แต่มารู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วมันก็เป็นความโชคดีที่เราไม่มีเงิน พอเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็เลยต้องทำด้วยแรงศรัทธาทำด้วยความที่ทุกคนมีใจเป็นดวงเดียวกันนะแล้วก็ทำร่วมกัน
ไม่ได้มีเจตนาแต่ไม่อยากไม่ได้เอาความอยากอะไรมาผลักดันอะไร มีเจตนามีความมุ่งหมายว่าเป็นก็ได้เป็นอย่างนี้ก็ดีแต่เท่านั้นเองก็ไม่ได้มีความอยากอะไรมาสั่น
ให้องค์ประกอบปัจจัยมันเป็นตัว
ใช่แล้วก็ค่ายปล่อยให้ภาคเพียรกันไปคนภาคเพียรกันไปมากเกินไปอะไรที่มันไม่บริสุทธิ์อะไรมันไม่ดีแล้วก็ไม่เอา อะไรบริสุทธิ์เอาอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย จะอาจจะงนมาไม่บริสุทธิ์เราบอกไม่เอาหรอกลำบากทีหลังไม่เอา เอาบริสุทธิ์บริสุทธิ์แล้วก็โอเค
ไม่ได้คาดหวัง นะมีเจตนาเพราะท่านว่าไงเอาว่ามาเลย ลูกๆก็จะกอดคอกันสามัคคีกันทำถวายให้ท่าน นะส่วนมันจะเสร็จไม่เสร็จอะไรอาตมาไม่รู้ก็ขอให้ได้พยายามก่อน นะอุปสรรคเจอแน่แต่อย่างที่ว่าอะไรอุปสรรคมันของมันไงคือถ้าเรายิ่งเจออุปสรรคยากๆเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันได้คิดได้ช่วยกันได้คุยกันเนี่ยได้คุยได้กอดคอกันได้เฮ้ยเอาไงดีวะอะไรทำนองนี้ด้วยกันมันรู้สึกดีนะอย่างพระพุทธาธิปธรรมนิมิตเนี่ยโอ้โหพอเอาขนขึ้นรถแล้วไปไม่ได้แหนบหักแหนบพังคูน้ำพังหินพลิกหล่นอะไรพวกนี้ มันก็เลยดูว่ามิติตรงนี้มันเป็นมิติที่เราดูแล้ว คือหลายๆคนปฏิเสธไม่ออกแล้วว่าเหนื่อยเหนื่อยมากอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอมันถึงมิติที่เจอปัญหาเนี่ยแล้วทุกคนพร้อมที่จะแก้ปัญหาด้วยกันอาตมาชอบภาพนี้มากเลย
เป็นต้นไม้แห่งจิตวิญญาณ เป็นสถานสัมพันธ์พึ่งพา มีมิตรดีคอยเอื้อโอบล้อม มีผู้น้อมโน้มธรรมเข้าหา เพาะบ่มอบรมปัญญา เป็นป่าศรัทธาคือป่าต้นโพ